ฟูจิครับโรคปอดมาจากห้องน้ำไม่ได้สูบบุหรี่ เผยผลวิจัยใหม่มาดูกัน เฮ้ยตกใจ วันนี้มีการรวบรวมคุณหมอเก่งๆ 8 คนจากหลายๆ โรงพยาบาล คุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโรคปอด คุณหมอสรณะเชี่ยวชาญเรื่องระบบทางเดินหายใจ อธิบายเรื่องโรคปอดทั้งนั้นที่ไม่ได้สูบบุหรี่ ท่านบอกว่าในห้องน้ำจะมีเชื้อโรคหลายชนิดที่ทำให้เกิดโรคปอด มันมีชื่อว่าฮิเคกักเซโคกังคินโช ไอตัวเชื้อเนี่ยแหละครับ มันจะเข้าไปในปอดเราแบบนี้ทำให้เกิดโรคปอดครับ หรือเรียกชื่อโรคนี้ว่าแม็ก จะทำให้เกิดการไอและเกิดสารเลดต่างๆออกมา ถ้าปล่อยไว้ปอดก็จะพัง เดินนิดเดียวก็ทำให้เหนื่อยได้ และปัจจุบันนี้เชื้อแม็กเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับ เห็นไหมครับกราฟกระโดดขึ้นอย่างนี้เลย ในกรณีเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องวัณโรคเนี่ยนะครับมันลดลงน้อยลงเรื่อยๆ แต่เชื้อโรคตัวเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้น ซึ่งคนไม่ค่อยรู้จักกัน เพื่อนๆคิดว่ามันอยู่ที่ไหนในห้องน้ำครับ ไม่น่าเชื่อเลย ลองดูอีกทีนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่ามันอยู่ที่ไหนในห้องน้ำครับ บางคนบอกว่าอยู่ที่พื้น บางคนบอกว่าอยู่ที่อ่าง ไม่ใช่ครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ครับคำตอบคือหัวฝักบัว หัวฝักบัวเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคร้าย มันจะเกิดเชื้อราและวัตถุลื่นๆอยู่ข้างใน เป็นที่แพร่พันธุ์ของเชื้อโรค คุณหมอบอกครับว่ามันไม่ได้อยู่ที่หัวฝักบัวอย่างเดียว มันอยู่ที่ตรงที่เราไม่ค่อยได้ล้างกัน มันจะมีเมือกลื่นๆครับและหัวฝักบัวเนี่ยเราแทบไม่เคยได้ล้างไม่เคยทำความสะอาดเลย แล้วก็ใช้หัวฝักบัวในการฉีด ก็ทำให้เชื้อโรคกระจายไปทั่วห้องน้ำเลยครับ แล้ววิธีการทำความสะอาดทำยังไง ไปดูต่อครับ ใช้กรดซิตริก หรือกรดมะนาว หรือน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในน้ำอุ่น หลังนั้นเอาหัวฝักบัวมาจุ่มลงในนี้ประมาณ 1-3 ชั่วโมง แล้วก็ใช้แปรงล้างที่หัวฝักบัวแบบนี้ ในโอกาสนี้ก็ลองล้างหัวฝักบัวดูครับ อย่าคิดว่าลองล้างทีหลังครับทำตอนนี้เลยครับ สิ่งที่เป็นสมบัติอันล้ำค่ามากที่สุดมากกว่าเงิน มากกว่าบ้าน มากกว่ารถยนต์ มันคือร่างกายของคุณครับ แชร์ความรู้เรื่องสุขภาพให้กับคนรักของคุณครับ